โดนอีกแล้วเจนนี่
นี่เลย โอ้น่าสงสาร
หนึ่งในพิธีกรของเรานะคะเรียกได้ว่ารถทัวร์คว่ำกันบ่อยมากนะบ้านเนี้ยใช่
<laughs> มาบ่อยมาบ่อย
รอบนี้ก็คว่ำดังโครมนะคะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะเพราะว่ามีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขาออกมาแฉไม่ได้แฉธรรมดานะแฉหนักแฉโหดเขาบอกว่าพาลูกไประบายสีเจอนักร้องดังบ้านอยู่ทุ่งสงลูกเขากับหลานเราวิ่งเล่นกันอยู่นะคะลูกเขาทำท่าจะล้มด้วยความที่เราเป็นแม่นะ
อ่า แบบไม่พอใจใช่ไหม เออ อืม
เราก็เลยจะเข้าไปช่วยจับพอเราจะจับปุ๊บพี่เลี้ยงเขาพูดเลยว่าอย่าโดนตัวน้องถูกไม่ได้นะคะ
อ่า
แม่เอ้ยฉันก็ไม่อยากจับหรอกนะเป็นห่วงเด็ก
เออ
เล่นกันอยากจะช่วยแต่คำพูดพี่เลี้ยงคือทุเรศมากถ้าห่วงลูกขนาดนั้นก็ไม่ต้องพามาเที่ยวสถานที่แบบนี้เก็บลูกใส่ตู้แก้วไว้โชว์ดูคนเดียวเลยค่ะ
สงสารเด็กมันอย่างนี้ โอ้ เด็กไม่ใช่กุมารทองนะ
พอเริ่มดังแล้วกลับมาลืมตัวอีกแล้วนะ ฉันเลิกติดตามไปแล้วเด็กนั่นน่ะน่ารักนะแต่ผู้ใหญ่ทำตัวน่าเกลียดมากขอบอกนี่อันนี้สิ่งที่เขา
อ่า โอ้ อ่าอันนี้หมายถึงว่าเขากำลังดุด่าว่าพี่เลี้ยงอยู่ไม่ได้ว่าคุณเจนนี่ถูกไหม
ก็ว่าเจนนี่ด้วยนี่ไงพอดังแล้วลืมตัวอีกแล้วนะนี่ไง
อ๋อเหรอ เออโอ้โหแต่คุณเจนนี่ไม่ได้เป็นคนพูดถูกไหม
นี่ไง แต่พี่เลี้ยงเป็นคนพูด
โอ้ยยังโดนได้
นี่นะพอเรื่องไปถึงหูเจนนี่นะเจนนี่ก็ไม่รอช้าค่ะเขาก็แชร์โพสต์อันนี้มาเลยพร้อมเขียนอธิบายว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะที่ว่าน้องกำลังจะล้มอ่ะต้องกราบขอโทษแทนพี่เลี้ยงน้องยูจินด้วยนะคะที่พูดว่าไม่อนุญาตให้จับตัวน้องเนื่องจากยูจินไม่สบายมีน้ำมูกเลยเป็นห่วงจึงพูดแบบนั้นออกไปแต่จากการสอบถามพี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในเหตุการณ์เรื่องที่น้องจะล้มอ่ะอ่ะไม่เป็นความจริงนะน้องยูจินเล่นอยู่แต่คนนั้นน่ะต้องการจะจับน้องและญาติญาติญาติของคนนั้นอีกประมาณ
ครับ เออ เออ ครับ
สองสาม คนกำลังจะถ่ายรูปน้อง
อ่า
เลยคิดว่าจะจับไปถ่ายรูปก็เลยห้ามก่อนเข้าใจดีว่าเสียความรู้สึกที่โดนห้ามจับน้องน้องเคยโดนจับแก้มแล้วก็มีพริกติดหน้ามาก็ก็ต้องขอกลับขอโทษจริงๆอ่าเขาว่าอย่างนั้น
อืม หน้าก็แสบ อ่า
เจนนี่ก็บอกต่ออีกว่าแต่สิ่งที่เจนนี่ไม่โอเคคือการพาดพิงถึงความดังแล้วลืมตัวนะครับเจนนี่นั่งระบายสีไม่ได้เห็นเหตุการณ์ไม่น่าจะเอามาเหมารวม
อ่า แต่เขาไปเที่ยวงานวัดนะแล้วก็
รวม ใช่
อ่า
นั่งระบายสีนี่เขาลืมตัวเหรอ
ไปนั่งระบายเสียงไงแล้วก็แล้วก็มาว่าเจนนี่ลืมตัว
อืม อ่า
และโพสต์กันนะครับเจนนี่ไม่เคยลืมตัวว่าตัวเองดังมาจากอะไรไม่เคยลืมว่าตัวเองเป็นใครนะครับแล้วก็อยากให้แยกระหว่างความดังกับการเลี้ยงลูกออกจากกันต่อให้ดังหรือไม่ดังทุกคนก็มีวิธีเลี้ยงลูกที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นชาวเน็ตคนดัง
คนดังกล่าว
ชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ส่งข้อความไปคุยกับเจนนี่ส่วนตัวนะครับไม่ได้จะขอโทษนะทักไปบอกว่าตัวเองเสียความรู้สึกมากที่พี่เลี้ยงไม่ให้โดนตัวน้องยูจินนะครับคนมองเยอะมากคิดว่าเขาน่ารังเกียจเหมือนโดนดูถูก
อ่าอาย
คือคนไป
โอ้แชท
คน
มอง
แชทกันเยอะขนาดนี้เลยนะอ่าอ่าอ่าแล้วยังไงต่อพี่พศเล่าต่อ
อืม นะครับด้านเจนนี่ก็โต้ตอบว่าตัวเธอเองขอโทษไปแล้วแต่ไม่โอเคที่อีกฝ่ายโกรธแล้วพานมาด่าเธอเสียเสียหายหายนะครับ
เออ
อืม
โพสต์ให้คนอื่นมาลุมด่ามาเกลียดสุดท้ายจบด้วยการเจอกันที่ศาลนะครับ
เออ
อ่า
เจนนี่เอาแชทแชทที่คุยมาโพสต์บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและขอโทษในมุมบ้านเจนนี่อีกครั้ง
โอ
อ่า
้
นะครับแต่การ จงใจทำลายชื่อเสียงคนอื่นมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ
อ่า
ครับ
พูดได้โกรธได้แต่พอประมาณพอแล้วกับความใจดีปล่อยผ่านมันทำร้ายความรู้สึกกันมาเยอะแล้วเจน
อ่
นี่
นี่บอ
า
ชาวเน็ตถูกใจเพียบเลยนะครับ
กอย่างนั้น
อืม
บอกฟ้องค่ะฟ้องอย่างเดียวฟ้องไปเลยอย่ามารับคำขอโทษจากเขาค่ะปาก
อืม
ค่ะ
อืม
แซบไม่หยุดขอโทษพิมพ์ยากมากก็ต้องจ่ายเป็นเงิน
อืม
นี่อีกอันนึงก็บอกว่าถ้าเจนนี่รับกระเช้าแล้วไม่มีการฟ้องขออนุญาตโกรธเจนนี่นะ
อ่า
อ่า
นี่ก็คือเหมือนกับว่าเรามาลองวิเคราะห์เรื่องนี้ดีกว่า
นี่เขาบอกอันนี้มีพี่เพชรจ้านี่
อืม
ยังไงยังไง
ดีเขาบอกเราลูกเล็กน่าจะพิมพ์ว่าลูกเล็กนะเขาบอกเราลูกเล็กเราไม่ยอมให้ใครจับการสัมผัสติดเชื้อไวกว่าการที่เด็กล้มแล้วลุกขึ้นมาลูกเราป่วยเพราะคนอื่นสัมผัสนี่แหละเข้าใจพี่เลี้ยงค่ะ
อ่า อ่าก็คือถ้าพูดง่ายๆเนี่ยเด็กเนี่ยเขาติดเชื้อโรคง่าย
อื มนะ
อ่า
นะครับบางทีมือผู้ใหญ่เนี่ยจับเงินสด
ใช่
อ่า
แล้วอยากก็เข้าใจนะว่าเอ็นดูเด็ก
แพ้ขี้มูก
อืม
อยากเออแค่กิมุแต่
เออ
แล้วแล้วลูกเธอไทก้านี่เวลาพาไปข้างนอกมีคนจับไหม
อยากจะจับน้อง จับพี่แต่ว่าเราก็ต้องพยายามแบบเอ่อเหมือนฟึบฟับฟึบฟับ
อ่ามีวิธี
อ่าแต่แต่เราจะไม่บอกห้ามจับอ่าสมมติอุ้มอุ้มอยู่อ่ะมาปุ๊บพ่อก็หลบอ่ะสวัสดีครับเป็นไงครับอุ้มเต้นไป
อ่า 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 อ่า
เต้นเต้นสับขาหลอกไปแต่ไม่แสดงอาการรังเกียจ
อ่า
อันนี้เขารู้หมดแล้ว
อ่า
อ่าอะไรประมาณนั้น
อ่า
ถ้าสมมุติว่าเพชรจ้าอุ้มลูกแล้วเต้นอยู่ในห้างสรรพสินค้านั่นแหละคือเขา
ไม่แต่ตอนนี้ไทก้าเขาโตแล้วเขาวิ่งหนีเองได้
อ่า อ่าเดี๋ยวนี้ไทก้าโตละใช
เขาโตแล้ว ใช่เดี๋ยวพอ่เป๊กจะเข้าไปโอบไทก้าเขายังวิ่งหนีเลยเขารู้ว่าอะไรสกปรก
มันเล่า
แล้ว
มัน
เข้าใจปะ
ก็แล้วก็ผมถามอีกนิดนึงได้ไหมเป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
นี่ นี่เขาบอกเขาเป็นดีเจมานานแล้วนะเล่าความลับให้คนรู้หมดเลยเนี่ย
ครับ
อ่า
เออพี่พี่พศผมถามอีกอย่างได้ไหมแบบสมมุติว่าเราให้จับ เนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยอยากจับอ่ะพอจับปุ๊บถ้าพ่อเนี่ยเอาสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดมือลูก
อืม
อ่าทันที
ทันทีปุ๊บโกรธกันไหม
เขาโดนด่าเลย
โกรธ
ด่าไหม
ตัวเซ่ตัว
ด่า
แต่จริงๆมัน
เซ่
เวอร์จริงๆ
จับมือ เออก็ต้องมาด่าอีกให้จับแต่ล้างมือก็
อ่ะ
อ่า
ด่ากูอีกเงี้ยเออเห็น
นั่นแหละ
เออเวอร์จริงๆโดนนิดโดนหน่อยเวอร์อะไรมัน
ไหม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องพาลูกออกจากบ้าน
ตกดูสกปรกขนาดนั้นเหรอ
เออไม่เพราะฉะนั้นอย่าไปจับลูกคนอื่นเพราะว่าพวกฝรั่ง
เออ
ไม่จริงๆเขาถือฝรั่งเขาไม่ให้โดนเลย
เนี่ยเขามีกฎหมายของเขาเลย ไม่ให้โดน
ใช่
ไม่ให้โดนไม่ให้จับไม่ให้มองไม่เย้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 คนไทยชอบแบบนี้ไง
ไม่แล้วคนไทยแบบหมั่นเคี้ยวแล้วชอบหยิกแก้มด้วยนะ
อ่า
อืม
อ่าอ่าอ่า
หยิกแก้มเด็กอ่ะ
คนไทยเวลาเจอเด็กจะแบบเจ๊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 อย่างเงี้ยคนฝรั่งเขาจูงหนีเลย
เออ เออ
อ๋อที่มีข่าวไงที่มีแฟนคลับไปหยิกหลังลูกดาราคนหนึ่งอ่ะ
จริงๆ
อ๋อเหรอ
จำได้ไหมเออ อ่าเปาเปาตอน
อ๋อเป่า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 
ตอน
เด็กๆ
หยิก
ไปตอนไปเมืองนอกอ่ะ
ไปหยิกหลัง
เออ
ตอนไปพวกสวิตอะไรเงี้ยพอเจอเด็กๆไม่ต้องไปทักก็
เออเออ
อ่า
เฉยๆไปเพราะเขาจะพลุงจูงลูกหนี
อ่า
อ่า
เขาคือเขารังเกียจเราด้วยแหละ
ครับ เขาห่วงลูกเขาแหละ
เออ
อื
ลูกใครใครก็รักกันเนาะ
ม
อ่า
อืม
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง